นี่อันนี้ฮังนกกระจาบอุ้ยเต็มต้นนะครับ ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ดิตก อุ้ยฮังนั่นงามขนาดสองหูเลย สวยงาม นี่พี่น้อง สวยเด้อสวย <laughs> ต้นนี้คักขนาดต้นนี้เฮ็ดก็คือแจกันเลยเนาะทางเข้าครับพี่น้อง พูดก็เต็มหนึ่ง เสียงแป้นๆที่พี่น้องได้ยินนั่นบ่ต้องแปลกใจครับ สนามรถวิบาก <laughs> สนามซ้อมรถวิบาก พูนควันกินๆอยู่ นี่ครับ เต็มต้นฮังนกกระจาบ เพราะว่านกกระจาบนี่มักแหล่งน้ำหากินง่าย ก็เลยพากันเฮ็ดฮังอยู่นี่พุ่นน่ะ นี่แต่ฮังงามๆพี่น้อง โอ้ย สวยงามโอ้ยอย่าเฝ้าไป <laughs> บ่ได้มาอันทำไร นี่ฮังนกกระจาบโอ้ฮังนี่ว่าแม่นน้ำหนักการ์ตูนในฮังนี่ นี่พี่น้อง สานไม้เรื่อยๆนะครับฮังนกกระจาบบ้านเรา สวยงาม นี่ครับ
ฮังนี่คืองามแต่เพิ่น
ฮังนี่ว่าแม่นการ์ตูนจะมาเบิ่งไง
เออ
<laughs> อันฮังเขียวหมอ ฮังเขียวไง บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเอามาฝากตอนพี่น้องคือเก่าคือเดิมเช่นเดิมเช่นเคยครับ
คือการ์ตูนเอ้ยอันนั้นบอก
นี่ เออน้อยๆนี่ฮังการ์ตูน เย้
เฮ็ดงามแต่บ่
เป็นได
คือการ์ตูนเลยบ้าน
ฮังน่ะกำลังสร้างกำลังเฮ็ดกำลังนั่นนี่ครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นนี่ฮังนี่กำลังเฮ็ดแต่ว่าฮังนี่นะก็มาฮังนี่แหละฮังการ์ตูน
เอาบ่
อันนั้นฮังนกสิบินขึ้นไปปุ๊บแล้วก็มองนั่นสิเป็นห้องนอนนะมองตะงอบลงมาเนาะ
เออ
อันนี้ซองฮู
มึงหันน่ะ
ฮังนั่นกำลังเฮ็ดเนี่ยว่าสภาพลูกน้อยเด้ปุ๊บทางเข้า
คักแต่ว่า
เฮ้ยตื่นตาตื่นใจครับพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วมานานี่ เอาครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ ธรรมชาตินะครับเนาะพบเจอกันใหม่พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับถือหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับลำลำรวยๆนะพี่น้องเอาจนกว่าจะพบกันใหม่ นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
ปลูกได้อยู่บ่นี่ เพิ่นคืองามดี
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อู้ ลมกำลังมา ฝนกำลังสิครึ้มมาแล้วพุ้นครับพุ้น จักมาฮอดเฮาบ่บุนี่